มากินก๋วยเตี๋ยวเรือครับ แต่ว่าไม่อยากกินก๋วยเตี๋ยวเรือแล้ว อยากกิน ลมยางไนโตรเจน แล้วก็อยากกินพรีเซนเตอร์มากกว่า นี่หล่อมากเลยโอ้ย อยากกินไขควงบนมือมิก เขาเรียกไขควง
นี่น่ากินนะเนี่ยอะไร
อ่า
เฮ้ยโอ้โห
เป็นไง
สวยงามครับขอบคุณมากนะครับผม ไม่ธรรมดา นี่นี่นี่สองวันนะปลูกสองวันนี่ขึ้นขนาดนี้เลยนะ
ป่าเลี้ยงใช่ไหมวันนี้
ป่าเลี้ยงเอง
จ้าง่าย ป่าป่าป่าเลี้ยงกาแฟ วันนี้ผมจะไม่เข้าห้องน้ำสามวัน
โอ้โห งั้นเดี๋ยวผมพาไปหาหมอทีเดียว
ตรวจงาน ตรวจงาน